อัปเดตกราฟ ROSE เหรียญทำกำไรดี พร้อมทะลุแนวต้านสำคัญ ถ้าเบรกได้ไปไกลแน่นอน ซื้อตอนนี้ทันไหม คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผม Crypto Teller วันนี้จะเห็นอะไรแปลกตาหรือเปล่านี่มีหมวกนะมีหมวก อย่าลืมนะครับ บนดอยเนี่ย นอกจากจะหนาวแล้วนี่แดดออกนี่โคตรร้อนนะครับ ผมก็มีหมวกนะกันแดดนะครับเผื่อติดดอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มองยังไงกราฟเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ ก็เน้นย้ำไว้ตั้งแต่ต้นคลิป คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดบทวิเคราะห์ ไม่ใช่สัญญาณซื้อขายนะครับ เพื่อนๆต้องไป วิเคราะห์พิจารณาก่อนกดซื้อกดขายด้วยตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับตัวของ ROSE นะครับ ก็เริ่มกันเลย ทุกครั้งตามธรรมเนียมช่องเราเนี่ย เราก็เริ่มกันที่ time frame ใหญ่นะ time frame ใหญ่ของ ROSE ภาพ time frame week เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัว time frame week ของตัว ROSE เองเนี่ย ก็ขึ้นกันมาอย่างสวยสดงดงามด้วย trend line สีขาว trend line นี้นะครับ ลงมาแตะปุ๊บเด้งสู้ ลงมาแตะปุ๊บเด้งสู้ทุกครั้งไปนะครับ แต่นอกจากที่มันมีเส้น trend line ที่สวยงามแล้วนะครับ Bollinger Band บอกเราว่า 1 กราฟของ ROSE ไต่ขอบ Upper Bollinger Band แล้ว การที่เขาไต่ขอบ Upper Bollinger Band เป็นสัญญาณง่ายๆที่บ่งบอกว่ากราฟเนี่ยคุณสังเกตเห็นไหมแท่งเทียนที่วิ่งเห็นไหมไต่ขอบ Upper เนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวก็มีการ rebound กลับมาที่เส้นกลาง หรือกลับมาที่แนวรับของเขา และณตอนนี้ ROSE ก็มีอาการแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นใครจะไล่ราคาณช่วงเวลานี้ ภาพใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อันนี้เป็นเพียงการให้ระวัง มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันไต่ขอบแล้วมันต้องร่วงได้เลย ไม่ใช่นะ เป็นเพียงแค่การให้ระวังมันย่อ เท่านั้นจาก Bollinger Band นะครับ เราต้องมีศาสตร์อื่นประกอบด้วย ภาพ Time Frame Week นะครับ เพิ่มเติม ภาพ Time Frame Week ทำ Higher High เรียบร้อยแล้วแต่ RSI ภาพ Time Frame Day ยังไม่สามารถทำ High ที่สูงขึ้นได้ครับ นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่า ROSE ครับ มี bearish divergence ที่อาจจะเกิดขึ้น ได้นะครับ รออยู่ นี่คือเป็น 2 สาเหตุจากภาพใหญ่นะ วันหนึ่งมันไต่ขอบ upper แล้ว 2 RSI เกิด bearish divergence แล้ว แบบเนี้ยใครถืออยู่ หรือใครยังไม่ซื้อต้องระมัดระวังเตรียมตัวดีๆนะครับ ว่ามันอาจจะพักตัวจากสัญญาณ bearish divergence ตรงนี้ไหม เราย้อนกลับไปดูในภาพ Time Frame Day เราจะเห็นอะไรเพิ่มเติมครับ ภาพ Time Frame Day เป็นยังไงบ้าง ภาพ Time Frame Day ครับ ถ้าเราดูอย่างสั้นๆนะ สั้นๆใน high ล่าสุดของภาพ Time Frame Day เองเนี่ย ก็ดูเหมือนนะครับ ดูเหมือนว่าอาจจะเกิด bearish divergence เช่นเดียวกันนะครับ เกิด bearish อาจจะเกิด bearish divergence เช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลย ภาพ Time Frame Day เนี่ย เวลาเขาย่อลงมานะครับ ย่อลงมาปุ๊บเขามีการกลับเทรนแบบไหน ตาม Bollinger Band ทุกคนรู้เหมือนกันหมดครับ เวลาที่เขาจะกลับเทรนตามเกณฑ์ของ Bollinger Band แบบที่ 1 เขาจะต้องมีการขึ้นไปเบรกย่อเด้ง ไปไม่แรงไปไม่เร็วแต่พุ่งไปได้ไกล กับแบบที่ 2 คือแบบนี้ที่ ROSE กำลังทำอยู่นะครับ ทั้งภาพ 4 ชั่วโมงนะเนี่ย ภาพ 4 ชั่วโมง และภาพ Time Frame Day เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยคือเขาเบรกแบบพุ่งแรงเห็นไหมจากใต้เส้นกลางแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้นกลางจะไปยืนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band เพื่อไปต่อ เป็นการพุ่งแบบพุ่งแรงพุ่งเร็วแบบนี้ไปได้ไม่ไกลเดี๋ยวจะต้องมีการย่อลงมาพักตัวที่ไหนล่ะ ถ้าดูจาก indicator ก็เป็นที่เส้นกลาง Bollinger Band หรือเส้น EMA 50 ใน time frame นั้นๆนะครับตอนนี้เรากรองมาจากภาพ week แล้วว่าเฮ้ยภาพ week เนี่ยมีสัญญาณว่าอาจจะลง ภาพ day ก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเลยว่ามันอาจจะลงนะครับมาย่อมาที่ภาพ 4 ชั่วโมงต่อนะครับ ภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยเราลงรายละเอียดกันอีกเล็กน้อยนะ ภาพ 4 ชั่วโมงเราสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ สังเกตเห็น 1 โอ้โห แอดมึงปูมาซะแบบน่ากลัวเลย week bearish day bearish มันเหมือนจะลงเลยนะครับทำไมถึงบอกแบบนั้น ตรงนี้มันเป็นจุดวัดใจของตัว ROSE ครับว่าเขาจะสามารถเบรกและยืนอยู่เหนือ all time high ที่เป็นแนวต้านณราคาประมาณ 0.46 ได้ไหม ถ้าเบรกขึ้นไปนะเบรกขึ้นไปปุ๊บ ไม่สามารถยืนอยู่เหนือราคานี้ได้ เขาจำเป็นต้องลงมาพักฐานก่อน แล้วค่อยลุ้นรอบ 2 ลุ้นรอบ 3 ว่าสามารถขึ้นไปได้ไหม ดังนั้นเรารู้ธีมใหญ่แล้วว่ามันอาจจะลง พอเรามาดูภาพ4ชั่วโมงที่เราจะหาจังหวะเทรดกันเนี่ย มันมีอะไรบอกเราบ้างนะครับ 1ตัวของ ROSE เนี่ยหลังจาก break pattern นี้มาครับ break pattern กด high กด low break ตรงนี้มาปุ๊บเขาก็กลับเทรนอย่างรุนแรงเลย เรารู้และพุ่งแรงพุ่งเร็วตามเกณฑ์ Bollinger Band เดี๋ยวต้องย่อลงมาที่อะไรครับ เส้นกลาง Bollinger Band อ่ะถ้าย่อเบาหน่อย ย่อแบบเบาๆนะ ก็จะย่อมาที่ประมาณ 0.39 นะครับ แต่ถ้าย่อลึกลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ จะมาอยู่ที่แนวรับประมาณ 0.3 เหรียญนะครับ 0.39 ในรับที่ 1 นะ ประมาณนี้ 0.39 และ 0.3 เหรียญ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะย่อมาที่แนวรับไหน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าย่อที่แนวรับไหน แต่ถ้าย่อลงมาแล้ว ย่อปุ๊บกราฟเด้งแบบนี้สมมตินะว่ากราฟมันเป็นเหมือนในอดีตนะครับ ย่อลงมาปุ๊บกราฟเด้ง จังหวะที่ย่อเนี่ยคุณดูว่ามันมีเสียงกับตัวแบบนี้ไหมเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าสัญญาณแท่งเทียน rejection เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ย่อลงมาปุ๊บเกิดแท่งเทียน rejection แบบแท่งนี้ สามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้ หรือ อีกแบบหนึ่งเรียกว่า bullish divergence คือกราฟทำ low ที่ต่ำลงแต่ RSI ทำ low ที่สูงขึ้น กราฟอาจปรับตัวตามโมเมนตัม ถ้าย่อลงมาที่แนวรับแล้วเกิด 2 สัญญาณนี้คุณอาจจะแบกไม้เข้าซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีเลย คุณก็ลองดูแล้วกันว่าเฮ้ยกราฟมันน่าสนใจหรือเปล่านะครับ กราฟน่าสนใจหรือเปล่าณตอนนี้แนวรับสำคัญของตัว ROSE เนี่ยผมมองว่าไม่ควรหลุดนะ ไม่ควรหลุด 0.3 เพราะในภาพ time frame 4 ชั่วโมงเองเนี่ยเขาทำไง ยก high ยก low ยก high แล้วถ้ามันหลุด low ตรงนี้ เราจะมองว่าภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเสียทรงขาขึ้นทันทีเลย ดังนั้นเขตแดนอันตรายห้ามหลุดของตัว ROSE และเป็นจุดที่ถ้ามันย่อลงมามีสัญญาณกลับตัว ย่อลงมาแล้วไม่หลุด เป็นจุดที่risk reward ratio หรือจังหวะในการซื้อมันเหมาะเหม็งมันน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากที่เราเห็นเนี่ยโอ้ยเรารู้แล้วนะรับคร่าวๆเนี่ย 0.9 นะ ถ้าหลุดมาก็อยู่ที่ 0.3 ทีนี้เรามี ความรู้อะไรเพิ่มเติมไหมที่เราจะมามองนะครับ เราจะมีตัวของเส้นฟิโบนัชชีนะครับ ผมตีภาพ time frame day เลยนะฟิโบนัชชีเนี่ยภาพ time frame day บอกอะไรเราบ้าง บอกเราว่าอ่ะอย่างน้อยเนี่ยถ้านายจะย่อมานะ มันมีแนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งครับ คือเนี่ยเห็นไหม 0.3 ถึง 0.32 เป็นช่วง 38.2% ตาม ฟิโบนัชชีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยมองว่าโอเคถ้ามันจะย่อ ถ้ามันจะไม่ทำ all time high มันขึ้นไปไม่ไหว มันย่อลงมาก่อน น่าจะย่อมาบริเวณนี้ ถ้าย่อหลุดตรงนี้นะครับ มันเสียทรงขาขึ้น ก็ต้องดูว่าหลุดไหม ถ้าไม่หลุดตรงนี้น่าสนใจนะครับ แล้วถ้ามันหลุดล่ะ ถ้ามันหลุดแนวต้านตรงนี้ล่ะ ก็ขอให้อย่าหลุดเส้น trend line เส้นสีขาว ตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัวของ ROSE สรุปตัวของ ROSE ที่พูดมาเนี่ยต้องการสื่ออะไรหนึ่งครับ เรารู้แล้วว่าธีมใหญ่ มันเป็นธีมที่บ่งบอกว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยมัน มีความน่าจะเป็นว่ามันจะลงอ่ะเรารู้แล้วแหละว่ามันจะลง แล้วถ้ามันไม่ลงล่ะ มันต้องทำยังไง ถ้ามันไม่ลง ROSE จำเป็นจะต้องยืนอยู่เหนือแนว all time high เดิม หรือยืนอยู่เหนือแนว 0.45 ให้ได้ ยืนไม่ได้ก็ร่วงนะครับ แต่ถ้ายืนได้ moon แน่ ทีนี้ถ้ามันยืนได้ล่ะอุ้ยดีมันผิดคาดเลย ยืนได้ เป้าต่อไปอยู่ที่เท่าไหร่ เป้าต่อไปส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะมองนะครับ นี่ผมวัดภาพ day นะ วัดภาพ day เป้าต่อไปอยู่ที่ 0.55 0.66 และ 0.78 มองแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นระดับเป้าต่อไปของตัว ROSE แต่ถ้ายืนไม่ได้ รู้แล้วแหละ โอ้โห มันยืน all time high ไม่ได้ สัญญาณลงมีเพียบเลย ภาพ4ชั่วโมงก็วิ่งขึ้นซะแรงเลย น่าจะต้องลงมาพักตัวหน่อยเว้ย แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ แนวรับอยู่ที่ 0.39 ครับ 0.3 ถึง 0.32 ไม่ควรหลุดแนวนี้ ถ้าย่อลงมาแนวนี้แล้วไม่หลุด มีสัญญาณกลับตัวนะครับ มีสัญญาณกลับตัว หรือมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่มันตรงกับแผนการเทรดของเรา เราก็สามารถแบ่งไม้ซื้อได้นะครับ แต่ถ้ามันเสียทรงหลุด 0.3 ไปแล้วเนี่ย แนวรับไหนแบบ ถึงแม้ว่านายจะเสียทรงขาขึ้นนะ แต่นายห้ามหลุดตรงนี้เลย ห้ามหลุดตรงไหน ก็อย่าหลุดเส้น trend line ที่ยกราคา ROSE มาตั้งแต่นานนมนะครับ อย่าหลุดตรงนี้แล้วกัน ไม่ว่าคุณจะมีของอยู่แล้ว หรือคุณจะยังไม่มีของเตรียมตัวที่จะซื้อ คุณลองมาวางแผนดูแล้วกันว่าถ้าย่อลงมาที่แนวรับ ฉันจะแบ่งซื้อเท่าไหร่ที่ตรงไหน ฉันมีของอยู่แล้ว เฮ้ย ถือมานานแล้วว่า ภาพ week มันอาจจะเกิด bearish divergence เว้ย ภาพ day มันเหมือนจะลงต่อ แล้วถ้าลงมันเสียทรงฉันต้องออกก่อนไหม หรือจะออกตรงนี้เลย ก็อยู่ที่คุณจะวางแผนนะครับ เพราะการวิเคราะห์กราฟไม่ใช่สัญญาณซื้อขายนะครับ คุณก็ต้องไปวางแผนกันต่อเองนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องเราทำง่ายๆ ผ่านการสนับสนุน Membership ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดือนละ 150 บาท สิทธิพิเศษอยู่ด้านซ้ายมือหรือด้านขวามือของผมได้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ